ค่ะสวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาพบกันในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ดาวใดเด่นในวันนี้คือดาวอะไร ในเวลาประมาณ 15:45 นาทีลัคนาสถิตที่ราศีมิถุน โดยมีดาวพระอังคารเนี่ยกุมลัคนา ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภด้วย ดาวพระอังคารเลข 3 เนี่ยเด่นนะคะ และสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธอาจจะเป็น 3 4 แต่ดาวพระพุธกุมกับดาวพระอาทิตย์ 3 4 3 1 1 4 นะคะ ดูการจับคู่ของดวงดาวง่ายๆเลย 1 4 2 7 8 6 5 0 5 0 8 6 2 7 1 4 นะคะ และดาวพระอังคารก็มีดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระมฤตยู 50 ประชิดหลังอยู่เลย 35 30 50 นะคะ และดาวพระเกตุก็เล็งกับดาวพระราหูแล้วก็ดาวพระศุกร์ 96 98 89 69 มีแค่นี้เองนะคะ 34 31 14 นะคะ และจับคู่มาเลย 14 27 86 แล้วก็ 50 นะคะ ดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระมฤตยูเนี่ยประชิดหลังดาวพระอังคาร ระวังดีๆนะ 35 30 เนี่ยรอมานานแล้ว และ 3 อาจจะเป็น 8 ก็ได้ 80 85 นะคะ และดาวพระเกตุเนี่ยเล็งกับดาวพระราหูแล้วก็ดาวพระศุกร์ 89 แล้วก็ 69 มีแค่นี้เองนะคะที่ชัดเจนก็คือ 35 30 31 34 14 27 86 50 98 แล้วก็ 96 ค่ะ ก็ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ